สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องjaclub เย้ วันนี้นะคะ เราก็มาทำ reaction เพลงของ GOT7 เขา comeback กันแล้วนะคะทุกคนรู้หรือเปล่า วันนี้นะคะ วันที่ 20 เมษายนนะคะ เป็นวันที่ GOT7 จะปล่อยเพลงใหม่ comeback แล้วค่ะ กระตกกระตากบ้าไม่ได้เพราะแม่อยู่ค่ะ โอเค ก็วันนี้นะคะที่มา reaction เนี่ย ชื่อเพลงอัลบั้มอ่ะขอพูดก่อน อัลบั้มครั้งนี้ที่ comeback นะคะ อัลบั้มนี้ชื่ออัลบั้มว่า Die D L Y Die เลยนะคะ ก็ส่วนเพลงที่เราจะใช้เป็นเพลง Title Comeback ครั้งนี้เนี่ย ชื่อเพลงว่า Not by the Moon นะคะ แล้วก็ พูดถึง track list กันหน่อยกันเนาะ ตอนนี้เรามาอัดก่อนเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง จะได้ไม่หล่น <laughs> ปกติหล่นนะแล้วก็ไม่ได้พูดหน้ากล้องนานแล้ว ก็สำหรับในเพลงนี้นะคะ เพลง Not by the Moon เนี่ย เป็นเพลงที่ 3 ของ track list for ของอัลบั้มเพลง Die เนี่ย Not by the Moon จะเป็นเพลงที่ 3 ในอัลบั้มเนาะ เพลงแรกชื่อว่าเพลง Aura ตัวความยาวของเพลงเนี่ยอยู่ที่3นาที6นะคะ เพลงที่ 2 ชื่อ Crazy 3นาที51วิ เพลงที่ 3 คือ Not by the Moon ซึ่งเราจะมา reaction กันวันนี้เนาะ ก็มีความยาวประมาณ3นาที25 แต่เราว่า MV น่าจะเกินว่ะ โอเค อันที่ 4 คือ Love You Better นะคะ3นาที22 อันที่ 5 คือ Touch My Love 3นาที13 อันที่ 6 คือ Poison 2 2นาที56 Right อันที่จะพูดต่อไปนี้จะเป็น CD นะคะ ก็มีเพลง Right 1นาที51 Gravity 1นาที41 God Has Returned and Banana 4นาที9นาที4นาที9วิ แล้วก็จินยองก็ยุบยอมแดนซ์2นาที50ค่ะ ก็อย่างที่ทุกคนรู้ๆกันวันนี้ comeback 4โมง <sighs> นี่คือ3โมง15นะคะทุกคน ก็ยังมีเวลาเตรียมตัวเตรียมใจอีกเยอะแยะเลยค่ะ เอาจริงคอนเซปต์รอบนี้นะคะ ที่เราเห็นเขา comeback กันเนี่ย ก็เป็น อ้าว โอเคค่ะ ก็เราก็จะมาพูดถึงตัว MV ที่คาดหวังไว้เนาะ ก็ได้ข่าวว่ารอบนี้เนี่ย comeback มาใช่ไหม ก็คิดว่าน่าจะเป็นบทของโรมิโอกับจูเลียตเนาะ ซึ่งมาในแนวแบบวินเทจมากๆ เราก็คาดหวังกับ MV นี้เนาะ เพราะว่าแค่ดูคอนเซปต์อัลบั้มก็รู้สึกแบบชอบแล้ว เพลงก็ชอบ มันติดหูมากโดยโอเค ก็คือตัวคอนเซปต์เนี่ย จะเป็นเหมือนเจ้าชาย แล้วก็ให้นกน้อยอย่างพวกเราที่เป็นอากาเซ่เนี่ยเป็น จูเลียตเขาเป็นโรมิโอทั้ง7นะคะ แต่ว่าเราว่าสิ่งหนึ่งที่ใน MV นี้จะเด่นคือแบมแบมนะคะ เพราะว่าผมเขาเป็นสีขาวมันเด่นมาก แล้วก็มีพี่เจบีที่ผมยาวๆเนาะ ก็ดูแปลกตา แล้วก็บนหน้าของแต่ละคนเนี่ยจะมี glitter ด้วย เราอยากให้แบบมี stage ที่ขึ้นด้วยชุดที่เป็นออกเป็นเจ้าชายสีดำๆชุดดำๆเนาะทุกคน ก็ตอนนี้เราก็อัดมาพอสมควรแล้วแหละ แล้วเดี๋ยว นี่นะคะทุกคนก็เหลืออีก3 ไม่ 2 นาทีแล้ว ไอ้ยะจะ come back แล้วนะคะ พร้อมยัง ก็มา อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อเขาไลฟ์สดเหรอใน YouTube เราไม่ไลฟ์สดเด้อ เราเสี่ยงมาก นี่คือเราย้ายที่หรือแอคมาเป็นด้านล่างนะคะ เพราะว่าด้านบนโดนพ่อแม่ยึด โอเคก็เหลืออีก1 นาทีทุกคน เราคิดว่าถ้าเราฟัง teaser เสร็จอะมันต้องเด้ง เราว่างั้นนะ เดี๋ยวพอ teaser จบปุ๊บ teaser 2อะค่ะ ที่มี ท่อน intro ที่สำคัญมากคือ Osway by the Moon ก็จะเปลี่ยนไปดูตัว MV เลยเนาะเขาน่าจะลงพอดี ไฮโน้ตยองแจ ว้าว โอเคนะคะ ตอนนี้ก็จะมีคนทวีตเยอะนิดนึง อาจจะมีเสียงดืดๆดืดๆดืดๆนะคะ ทุกคนก็ขอโทษด้วยเด้อ
แป๊บเด้อแป๊บเด้อ วิดีโอเด้อเฮ้ย4 โมงแล้วทุกคน4 โมงแล้ว4 โมงแล้วโอ้ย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 4 โมงแล้วมาแล้ว แป๊บนึงเฮ้ยทำไมทำไมอะทำไมทำไมแป๊บนึงแป๊บนึงทุกคนแป๊บนึงแป๊บนึงเครื่องค้างทุกคนชิบหายแล้วทุกคนทุกคน มันมาแล้วอะแต่แบบเนี่ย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 แป๊บเด้อเราไม่รู้ว่าทำไมอะแป๊บ มันคืออะไรอะแป๊บนึงนะ เราต้องใจเย็นๆใช่ไหมคือแบบนี่คือเราใจร้อนปะ อ๋ออ๋ออ๋อแป๊บนึงทวายสิเพิ่งขึ้นนะ
โอเค มาค่ะ ตอนนี้มาแล้ว 35 วินาที 31 ครั้ง แคปแป๊บ เราจะเป็นวิที่ 32 นะคะ มาแล้ว มาแล้ว มันจะมีเสียงดืดๆดืดๆอย่างนี้อยู่นะทุกคน อุ้ย โอ้ยจินยอง ว้ ยขาวมาก โอ้ โห เฮ้ย ขนลุกเลยอ่ะ ดูดิ ขนลุกอ่ะทุกคน ขนลุกเลยอ่ะ โอ้ อ๋อแบมแบม โอ้ เอฟเฟกต์สูงมากตอนนั้น ว้าวชอบความแบบ ภาพมันไปด้วยกันอะ ฉากแจ็คสันก็ค่อนข้างเป็นนะ โอ้แจ็คเป็นเจ้าชาย อ๋อ โอ้ยบี อุ้ย มีปล่อยยกด้วย อุ้ยมีนาฬิกาด้วย เฮ้ย ถ้า spoil เฮ้ยนี่ตอนจบเฮ้ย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  อยู่บนรถม้าเหรอ จบแล้วค่ะทุกคน เราเป็นวิวที่32ดีใจมาก มาพูดถึงตัว MV กันก่อนเนาะค่ะก็ เมื่อกี้เนาะ ดูจบแล้ว Reaction MV เพลง Not by the Moon เนาะ ก็ แปลกไหมปกติเราดู MV GOT7 ไม่เคยขนลุกเลยนะรอบนี้คือขนลุกเลยอะแบบ มันมีพลังงานอะสิ่งหนึ่งที่เราชอบใน MV นี้คือความเป็น เราใช้ภาษาไม่ถูกอะแต่รู้ว่าแบบสมมติเราเป็นสีนี้ใช่ปะสมมติว่าถ้าเราใส่เสื้อสีฟ้าอย่างเงี้ยหรือว่าสีน้ำเงินอะ background ด้านหลังอะมันเข้าองค์ประกอบไปหมดเลยซึ่งเราชอบมากอะจริงๆจริงๆพูดเลยแบบ ว้าวอะว้าวสุดๆรอบนี้คือ MV ค่อนข้างโอเคสีเฉดเจ็ดสีพื้นหลังด้านหน้าด้านหลังรวมไปถึงท่าเต้นเนี่ย ดีมากๆ เรารู้สึกเพลงมันดีนะรอบนี้ดีแบบ ทัชใจมาก แล้วก็เอาจริงเรามัวแต่ดูภาพแล้วก็ด้านประกอบอื่นๆไม่ได้ดูคำแปลเลยเมื่อกี้ แต่ว่าที่อ่านดูเนี่ยก็จะจำพวกท่อนฮุกได้ว่า อย่า อะไรนะอย่าสาบานต่อพระจันทร์ สุดท้ายอะไรของจินยองอาจจะพูดอยู่ประโยคนึงอะไรแบบเนี้ย ซึ่ง ตอนนี้นะคะก็ มีแต่คนทวิตนู่นทวิตนี่กันนะคะนี้ก็จะมีแต่คนวี แต่ว่าเรารู้สึกชอบการที่รอบนี้มาแสดงอารมณ์ได้จริงๆเราชอบความเป็น background ของท่อนแจ็คสันอะอยากจะแปะภาพไว้เนาะก็ภาพตรงนี้คือเราชอบที่ว่า ตัวภาพเองอะมัน balance ภาพดูสวยดูแบบไม่มีอะไรขัดตาแล้วสิ่งที่เด่นคือตัวของเจสันเองที่ใส่มงกุฎเป็นเจ้าชายอยู่ เอาจริงเราชื่นชม MV ครั้งนี้มากนะเพราะว่า ภาพสีมันไปทางเดียวกันหมดเลยอะไม่มีตรงไหนที่แบบเด่นเลยเด่นแบบดูแปลกอะคือมันไปด้วยกันดีมากอะโอ๊ยจะร้องไห้คือแบบ ซึ้งเพลงรอบนี้มันซึ้งได้ไงวะจะร้องไห้แล้ว เดี๋ยวเราจะพยายามหาเม้นท์เราควรไปหาในแท็กป่ะตอนเนี้ย แป๊บนึงนะคะ เราจะร้องไห้ทุกคนเราแบบเรารู้สึกถึงบางอย่างได้ใน MV เนี้ย โอเค ตาแดงปะเนี่ย ไม่แดงมั้ง โอเคเนาะ ขอนั่งอ่านแท็กแป๊บหนึ่ง เอาจริงรอบนี้คือเราชอบเราเพลงมันติดหูท่อนฮุกคือติดหูเลยติดเลยแล้วภาพคือดีทุกอย่างคือดี เอ้ย ท่าเต้นตรงนี้มันคือท่า spoil ของเมื่อวานเนาะใน Premiere Eve ของ GOT7 อะใน V Live ท่าเนี้ย เนี่ยดูไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่ามันค่อนข้างจะไม่ค่อยเห็น เป็นท่าที่พวกเขา spoil ไว้นะคะแล้วเราก็งงกับแบมที่ spoil ตรงขายังงงๆอยู่เด้อ เพลงดี ก็นั่นแหละค่ะก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรแล้ว ก็คือนี่แป๊บนึงมีฉากท่อนของพี่แจ็คเนาะ ก็ ทุกอย่างของฉันมีชีวิตชีวาเพราะคุณไม่มีความหมายหากไม่มีคุณอย่าปล่อยมือที่จับไว้ไม่มีความหมายคุณส่วนใหญ่ GOT7 ทำเพลงออกมาที่จะแนวแบบนี้เหมือนกันหมดเลยเนาะว่าแบบจะทิ้งข้อความทิ้งท้ายว่า ไม่มี GOT7 ไม่มีอากาเซ่ก็จะไม่มี GOT7 เพราะฉะนั้นก็อยู่กันไปนานๆเนาะ ถึงแม้ว่าคอนจะเลื่อนก็เถอะ เพลงนี้ดีภาพดีภาพคุมโทนสุดๆคุมโทนดีนะคะ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะคือในตัว React น่าจะไม่ได้หวีดมากอะเนาะ เพราะว่าเริ่มจะตั้งสติ ท่อนพี่แจ็คนี่จะมีเป็นบริวารด้วยเนาะเท่าที่เห็นแต่มันดูมีความหมายอะข้างนึงมันดูดำอีกข้างนึงดูคนนึงด้านนึงมันไม่มีอะไรเลยอีกด้านนึงที่แบบใส่ชุดสีดำ แต่ความหมายทุกเพลงที่แปลออกมาก็คือยังให้ความสำคัญของนกน้อยอากาเซ่เหมือนเดิมเด้อ เรารับประกันอย่างหนึ่งว่าใช่ท่อนพี่แบม แค่เป็นอย่างนี้ Die with you ท่อนนี้คือ เราชอบในการเล่นแสงด้านล่างเนาะด้านล่างจะมีแสงขึ้นมาบนตัวพี่แบมแล้วพี่แบมก็เหมือนเล่นแสงอะไรแบบเนี้ยรู้สึก มันแสดงความเศร้ามากแล้วสายตาพี่แบมอะอย่างภาพเนี้ยคือใช่เลยอะสายตาคือแบบแสดงความรู้สึกเลยแคปก่อนความหล่อมันอยากย้ำไม่ได้นะคะ ลุคพี่บีลุคทุกคนคือดีเนาะดีมากดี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 ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว เราชอบ beat เหมือนกันนะ beat จังหวะทุกอย่างลงตัว ภาพการถ่ายมุมกล้องอะไรเงี้ยรอบนี้คือไม่รู้จะหาอะไรมาติจริงๆ ได้แต่หวังว่าอัลบั้มที่ตัวเองจะได้มาเนี่ย จะได้เมนตัวเอง โอเคค่ะก็จบการ react ไว้เท่านี้ก่อนเนาะ ก็ถ้าสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องjaclubด้วยนะคะ ถ้าเรามีโอกาสมาทำคลิปอย่างอื่นอีกเราก็พยายามจะมาทำเนาะเพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงโควิดอ๋อช่วงโควิดใช่แล้ว ก็คือถ้าช่วงโควิดเนี่ยนะคะหมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยนะทุกคนอยู่แต่ในบ้านเนาะอย่าเอาตัวเองไปไว้ข้างนอก อย่าไปในที่ที่มีคนพลุกพล่านมากมายอะไรแบบนี้เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่า มีใครที่ได้รับเชื้อตัวนี้หรือเปล่าเนาะอยู่บ้านฟังเพลงเพราะๆจาก GOT7 ได้แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมไปฟังเพลง Not by the Moon ของ GOT7 ด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ต้องขอปิดคลิปไว้เท่านี้ก่อนเนาะทุกคนก็ส่วนวันนี้ถ้าใครพอใจหรือไม่พอใจยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ อาจจะมีตรงไหนที่ผิดพลาดไปแล้วก็จะมีตรงไหนที่ติดขัดด้วย ก็ต้องขอโทษนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องไปแล้วนะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ